สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันในจารึกแผ่นดิน ย้อนอดีตกลับไปเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2325 ตลอดระยะเวลา 229 ปีที่ผ่านมา กรุงเทพมหานครได้มีงานฉลองสมโภชอะไรไว้บ้าง ที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครมีคำตอบ คุณผู้ชมครับ และในขณะนี้ผมอยู่กับพี่จันทการคล้อยสายนะครับ เป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร ซึ่งจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ด้วย
ค่ะยินดีเลยค่ะ
ครับ ตอน 2325 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
พระองค์ท่านต้องเริ่มก่อกำแพง สร้างกำแพงขึ้น แล้วก็สร้างพระมหาราชวังที่เป็นที่ประทับของพระองค์ท่าน
ครับ
นะคะ มีการลงพระหลักเมืองในวันที่ 21 เมษายนเนี่ยถือเป็นวันที่เป็นวันเกิดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ท่านใช้เวลาอีก
ครับ
3 ปีจนกระทั่งมา 2328 นครสร้างเสร็จ วัดพระแก้วสร้างเสร็จจึงมีงานฉลอง
ครับ
แต่เหตุว่าในเวลานั้นเราอยู่ในยุคของสงครามเก้าทัพงานฉลองไม่สามารถที่จะทำให้ใหญ่โตหรือเอิกเกริกได้ พระองค์ท่านมีการทำบุญรอบพระนคร มีการโปรยทาน มีการตั้งต้นกระหล่ำประพฤกษ์ทำได้เพียงเท่านั้นค่ะถัดจากนั้นมานะคะ
ครับ
ในปีพ.ศ. 2425 คือครบ 100 ปีแล้วใช่
100 ปีพอดี
ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านเห็นว่า
ครับ
100 ปีนี้เราควรที่จะจัดงาน Exhibition ใหญ่สักครั้งหนึ่งคำนี้เป็นคำใหม่มากๆเลย ต้องบอกเป็นงาน Exhibition ครั้งแรกของเราค่ะพระองค์ท่านประกาศออกไป
ครั้งแรกครับ
ใครประสงค์สนใจให้มาจัดงาน ที่คนมากันเยอะมากเต็มสนามหลวง พระองค์ท่านจึงได้มีดำริว่าควรจะสร้างเป็นซุ้มเพื่อจัดงาน Exhibition ซุ้มทั้งซุ้มที่ใช้จัดงาน
อืม
Exhibition ใหญ่เต็มท้องสนามหลวง ใช้เวลาจัด 3 เดือน สิ่งที่จะแสดงในเวลานั้นนะข้าวสาร ข้าวเหนียวไม้
ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนสินค้าส่งออกของเราไม่ใช่
อันนี้คือโชว์ของดีในสมัยนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะพระองค์ท่านเห็นว่าแต่ละคนที่มาช่วยเนี่ยมาด้วยความปิติยินดีกับงานนี้ จึงมีการที่ว่าเราควรจะมีเหรียญที่ระลึกหรืออะไร เหรียญนี้นะคะที่เราเรียกว่าเหรียญทรงยินดี
ครับ
พระองค์ท่านสั่งผลิตมาจากอังกฤษเพื่อที่จะพระราชทานให้กับทุกๆคนที่มีความยินดีที่จะช่วยงานของพระองค์ท่านเป็นเหรียญปรูฟ
ครับ ซึ่งไม่ใช่เหรียญที่แจกด้วยนะครับเป็นเหรียญที่
ไม่ใช่ค่ะเหรียญปรูฟมีเหรียญเดียว
เอามาให้ท่าน ทอดพระเนตรดูว่าโอ่เคแบบนี้ใช้ได้
ใช ใช่ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านเกี่ยวกับเรื่องของ 150ปี
สมัยรัชกาลที่ 7
ค่ะเกิดในเดือนเมษายน 2475 พระองค์ท่านได้มอบของขวัญให้กับชาวสยามเราก็คือสะพานพุทธ
ครับ
หลายท่านจะเข้าใจว่าสะพานนี้สร้างตั้งแต่รัชกาลที่ 1 เพราะชื่อเป็นชื่อสะพานพุทธยอดฟ้า
ครับ
เหตุเพราะว่าพระองค์ท่านระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 1 200 ปีเชื่อว่าผู้พันเบิร์ดเนี่ยทัน
ครับ ผมทัน
เนื่องจากว่าตาสัญลักษณ์เนี่ยนะคะเป็นตาที่มีเทวดา2องค์แล้วก็มีวิมานมีความหมายว่าพระนครที่สวยงามก็คือวิมานแต่ความเป็นจริงก็คือพระบรมราชวังมีอายุยืนยาวมาจนถึง
ใช่
200 ปียังมีความสง่างามเหล่าเทวดาทั้งหลายมาร่วมแสดงความยินดีด้วย
ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพี่จันทการคล้อยสายนะครับ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครครับ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับจารึกแผ่นดิน เรื่องเก่าที่เราอยากให้คุณเล่าต่อ สวัสดีครับ